พี่น้อง พอๆกันอีกพี่น้องเอ้ยจับกล้องแล้วกล้องอีกบ่ลอย ลอย แม่เปิดกล้องมานะเฮ็ดอะไร
จ้า
<laughs> บ่ว่าขนมแม่ปั้นให้คืนนี่นะเบิดละหมู่ ตายไปกินตอนใดสั่งน้อยก็เบิด นี่นะยังขนมสามห่อ หมู่แม่ก็บ่อยากเชื่อเด้ เบิ่งหา บ่อยากเชื่อแต่มันก็เป็นไปพี่น้อง งึดแฮง สร้างน้อยนะเบิดละหมู่ได้ผู้ละจักห่ออันนี้ พ่ออีลอยเอาไปเสื่องไว้บ่หรือว่าแนวใด พ่อเอาไปเสื่องไว้อย่าลูกกินนั่นหลายบ่
นู่นนี่เดดูเดดูดิหนู หนู
อีหยังลูก
เดดูดิหนู
เออเค้กนะ
เออ
เออยังอยู่แม่สิถือมาให้นี่แหละแม่สิถือมือสู่อ้ายกินแน่ มันยังอยู่ เค้กก็แซ่บแซ่บหักอิ่มสิสิกินต่อในอันมื้อนี้แหละสิเอามื้อกินต่อ
เราไทยตรงดาดูไต่ตาโดหนู
ใส่ถุงยาง เลยสบายดีเบิ่งดูป่าลุง
จ้า
โอ้บ่ได้กินขนมแท้ๆเอ้าบ่สบายดีก็บ่สบายดีนะมามา
ว่าหน้าดิมหนู
ฮะ
ว่าหน้าดิม
จักว่าอีหยัง
ว่าหน้าดิม
ลวกมาม่ากิน เออมาม่านี่ถือถือเอาตัวนี้ถือเอาตัวสีเขียวนี่จักห่อหนึ่งเมื่อภาษีญาติกันกิน ป้าขนมยังสามห่อโพดโพ แจกให้มื้อคืนนี่ตื่นมาเบิด กลางคืนกันลุกมากินหม้อจังว่าเบิดดะบ่ บ่ลูก อืม สบายดีพี่น้อง กินเค้กก็ไปกินน้ำเอื้อย สมเอิ้นเอาน้องนะ
พี่ลูกพี่มา
มาไหนบอกไอ้ ไอ้ ไอ้มาพี่
ไอ้ลูกนอนก็ได้ลูก
หากล่องจำเป็นอะไร ยังบ่มาบ่อันผู้ถึกนัดนะ ขึ้นมามั้งพี่โป้นานเขาเอามาให้แล้วพี่โป้นะบ่
เอ้ยกินหมดแล้วพี่โก้นะ
ใช้กระนุ่มหน่ะบนู
พี่ขนมอยู่กับตาพี่ขึ้นมา
ขนมตายไปหาผ้าดีๆแล้วลูกอย่าเอาจะว่าพวกคนจะก่อนจะเอา
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมานั่งเพียไว้
ไปก่อน
ขึ้นมามั้ง
บ่คงขนมบ่คำได้เป็นกระตาเลย ป้าลูกเต็มกระตาบ่ทุกคนนะ
หัว
มาม่า
เดเดบวงมาม่าพ่อมันขึ้นมามาม่าแบบมึงมากพันแหละนี่นะขึ้นมา
มาม่าแบบมันหักเราได้
เออมาแบบหมักได้อย่างนี้
มาม่าขึ้นมาก็ขึ้นมาป้าสบายดี
ฟงเมียนบ่วงเขาน่ะ
มาสบายดีป้าลุงก่อนได้ไหม
เฮียเฮีย
ขึ้นมาเทิงพี่
เออ
โอ้ไอ้ตัง ขึ้นมาเทิงพี่ ขึ้นมานั่ง โอ้ตัดผมใหม่สบายดีป้าลุง
เดี๋ยวดีเปล่าลุง
ขอบใจป้าลุงนะไว้
ประมาณอยู่บ้านแจ้งเลยได้ลุงเลย ขอบใจเด้อ
มอมอมี มอมีหมู่ว่าวหลายคนเด้
ผู้ใหญ่ใจดีว่าแม่คือว่าในนานะลูกลืมแล้วบอก
โอ้ชอมแม่ซ้อมป้าจกเงินอีก <laughs>
อยากได้แห้งเดี๋ยวว่าลูก
ออกไปเลยเก็บขยะแถวนี้ก็เก็บคือกันไหนป้าลุงบอกว่าแถวแถวนี้ก็เก็บให้ไม่เรียบคือกันแบบป้าลุง
เขาบอกเอา
บ้าลูก
เขาบอกกินนี่นะ
เออบอกกินก็ให้น้อยอืม
เออบ่กินก็เอาไว้น่ะบ่กินก็เอาไว้ให้น้องลูก
อืมไปจะได้แต่มาม่านะ
อืม
โอ้ยดีดีเดสร้างน้อยก็มีนี่
เจ้า เอาเองก็
นี่นี่สร้างน้อย
ก็ตัวอาจารย์หน่อยเดีย
เออเออเออเอานี้เออเออเออ
อืม
เอออ่ะ
เอาตาหน่อยเดียหน่อยเดียหน่อย
เออไปเลยไหมอ่ะหาเอาเงินนี่ลูกนบนบก่อน เอานบเอาน้ำปลาก่อน
มันกันหนู
เออบังอ่านอยู่ว่า
โอ้ยนบเอาน้อยเดียวหนึ่ง
อืม
หอยหว่าลูกมือหนูกูตีได้บ่า เอามา นบเอานบเอานบแล้วก็จังเอานี่นบแบบนี้แล้วก็จับเอาน้ำปลา ไปไว้ผู้ใหญ่เอาขนม เอายังให้ก็ต้องนบเอาว่าแม่นบ่ เอาป้าลุงบ่ได้หายจากเถื่อได้คันเพิ่นยากยันได้เป็นเสือสุดท้ายอยู่มาเดียวนี่นบเอาเออขอบใจป้าลุงเด้อ เว้า ขอบใจป้าลุงเด้อ
หัวซื่อๆโอ้ยลูกขาเอ้ย
อุกอ่างพี่น้องเอ้ย
เมื่อคนละมันก็จะเก็บเมียแล้วก็มาซื้อซื้อหมดมื้อละ
เก็บ
เอาสั่งหน่อย
ร้อยสองร้อยโอ
สั่ง้น้อยเออนี่
ยจะตายไปอยู่บ้านนี่คนไปตลาดเขา
เอา
ขอบใจ
คนอีมุ
เออขอบใจป้าลุงเน่ลูกคำหนึ่งก็เอาไว้ไว้บางคำเอาอันนั้นอันนี้บางคำก็ต้องขอบใจบ่แม่นบ่ ขอบใจเบิ่งดู อ๋อตายแหละ
สิบอกว่าอยู่
ลืมแล้วเด้ลืมเอามาห้องเลยพี่น้อง
นั่งกับน้ำไปเถอะ
กินกับหยังเฮ้ย
เอามามาสบีพี่น้องก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
แล้วก็ด่าชื่อน้องหนึ่ง
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมอืมอืม
สบายดีขึ้นหนึ่งพี่น้องมามากินข้าว ก้อยกุ้ง
ป้าก้อยกุ้งกับพวกเพิ่นกับบ่ขัวเลย
อ๋อสิขัวนั่นแหละของสิกินก้อยกุ้ง
ยังอยู่ ก็ขว
ตัวโทษของห้อย ตัวบุกินเลย
กินกินก่อน นายอยากกินสั่งน้อย คือ
น้องไปย่างลูกแค่น้อยกันเลย
ให้น้องนิดนึง กินได้บ่นะมันกินได้บ่เฮ้ย เออมันกินได้บ่กินได้เอาจัดการ
มันก็เหลือยังยังก็กินได้
นาย
ต้มมันมันก็กินน้ำเขาขนาดสั่งไปมันกินมันกิน
ป้า
อืมมันหนังก่อน
อืมบ่ได้มีแขวหันได้ อีนี่เด้ หมด หมด
หน่อยหน่อยเฉย
หมด
เดี๋ยวจบงานพอแล้ว มาก็ว่าอยู่มันสิจบไม่ได้
กล้อยกุ้งรับมึงถือติบเขาเข้ามาอยู่ อืม
เขาแม่ก็เหลือเมื่อไรมันน่าหนูเมื่อไร
หนูลายเลย
ไม่ ไม่
เออนกแนวสิป้านี้พอเจ้ากับบ่มีตู้เย็น
อืม
อืม
มีสุเย็นตาละ เจ้าอยากเจ้าก็มาเอา
เฮา รับแม่เออนก อ่ะหมดนะ มอบอย่างเป็นทางการ
จ้าสบายดีพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อุ้ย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 เฮ้ย เฮ้ยตะเบิ่งอีหมดน่ะ
ได้เบิ่งแม่น้องง่ายก็จะไปเขาคิวซะก่อน
เฮ้ยเบิ่งนี่เฮ้ยดึงเอาโลด้ผู้
โอ ยจะเป็นจากได้พี่
เฮ้
อ
ลูกเฮ้
ย
ื
ย
ม
ถูจ้าแล้วลูกถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
ทุจ้าดู ทุจ้า
อาทุจ้า
อวยพรพร้อมอวยพร
ถูถูเขาจ้าปลาลุงแล้วลูก
อาทุ
เข้าใจไว้
ถูจ้าปลาลุงแล้ว
จ้า พี่พี่ลูกพี่อาท
สบายุดี
จ้าโอ
ป้าลุ้ง
เจ้าบ่มีตู้เจ้าก็มาผากมันอีแม่ก็สิเป็นหยัง
ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งความ
แล้วเอามือให้กินก่อนสิมาผ่า
เออเอามือกิน
เจ็บจะได้ความไข่
มัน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 
กัน
มีเนาะ
บุบ่นะ
ก็บ่บูดดอกมันสิสมโพด
อย่ามันสูงโพดจะจะกินบ่ทาน
กันยังกินบ่ทัน
อีแพงสิเอาไปใส่ลูก
เออจัง
อืม
อันนี้
อันนี้ข้าวตากก็ได้บ่นะยาย
กลัวนี่
เออ
อีแพงสิเอาไปใส่
ไปตากที่ตากแค่คนที่มาอีกแล้ว
อ้าว แม่น้องนายพี่น้อง
อ่าตัว ตากแถวเพื่อน ขอบใจอะไรขอบคุณขอบคุณอะไรพี่น้องสาธุ
ปลาตัวปลาตัว
ป้าตัวแม่น้องนาย
แล้วบักลายหนึ่งขอให้โชคให้มาให้แล้วร่ำรวยเด้อพี่น้องอาให้แม่น้องนายก็ได้
ห้วยเศร้าสี่
อีไม่ใหญ่ไปใส่เลย
ไม่ใหญ่แว่นเข่าอันย่าให้พ่อใหญ่
แนวละ แนวละสิบสองเฮ้ย
ย่าเลยสิบสองเฮ้ย
อืมเป็นเศร้าสี่
โอ้ สองร้อยผู้ได้นะเฮ้ย
อืมสองร้อยบาทเพื่อได้ให้มูลค่านะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยให้ห่างๆไม่มีให้ร่ำๆไม่รวยขึ้นไปกว่าเก่าเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆ
สาธุ
โอ้ยเอาให้เห็ดยังเด้
ตัวนี้ก็เป็นของเฮาพี่น้องแล้วก็ของแม่เรียบของอันเอนก ตัวนี้ก็เฮาก็สิแบ่งกันกินแล้วก็สิ แบ่งออกหน้าแล้วก็แบ่งมาให้ยายแหน่
ได้ก็ฮุบฮุบหอบอยู่เฮ้ย
ไปแจกบัดนี้ ลวกลวกมาม่าให้ลูกพี่น้อง ฮะ
พูดกันได้ว่าผ่าโผ
ไม่ได้มาผ่ากันหมดแล้ว
อีน่าใช้อันมาให้เบิ่งดูครูผากมาผากนะ
พูดลูกหลานเอาไปหมดแล้ว
เบิดแล้วเฮ้ย เรือแต่เท่านี้ก็หันมันแตก
ได้ของขวัญวันครูมาให้
เฮ้ย
แต่
<laughs> คือบ่ให้ครูเบิ่งก่อนเลย <laughs>
ลูกหลานเอาไปหมดแล้ว
นะลูกร้านนี่เด้
ตายเลยอ่าตัวของขวัญวันครูหั่นใด
นี่เด้นี่
ไผ
หน่วยหนึ่งนี่เด้
ไผเอามาให้นะ ไผเอามาให้นะ
กูดาวนี่แหละ
ครูดาวมาให้
ครูดาวมาให้ครูโน่
ครูลูกมาม่าอีกแล้วครูไปกิน ครูดาวมาให้ครูโน่
ลูกหลานยืนยางยืนยางเด้
ครูดาวเอามาให้อันครูโน่
จับยืนยาง
อ้าวเฮาก็หามีแนวให้ครูดาวคือกัน
บ่มี
<laughs> ว่าสิย่างไปอยู่เพิ่นมาก่อนอะ
ก็มขอบใจหลาย
ผู้โชคดี มื้อนี้วันครูนี่เนาะ
โดย
โอ้ได้ของขวัญวันครูจากผู้ใหญ่ใจดีเลย <laughs> พอดีเลย
พอดีเลยวะ
ได้ของขวัญวันครูคือกัน
เออของขวัญวันครูคือกัน
ถ้าได้ก็เอาของขวัญวันครูมาต่อ นี่เด้นี่เอา
นายใช้แล้วของขวัญวันครูแม่นะลูกคือบ่เห็นแล้ว
เด้ไป
แล้วแล้วจัดวันครูนะ
แล้วแล้ว
เออ
เยี่ยมง่ายนะก็บริจาคง่ายคือมาปลาย
ยังบ่ได้แล้วเด้อหะเนาะ
ยังบ่ได้แล้วเฮ้ยยังประกาศจะเก็บข้างเก็บข้าง
โอ้ยคันบ่เบิดมื้อ
ยังบ่ตุ่มตุ่มตุ่มต่ำ
เออ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอันให้ส้มแล้วก็ใส่กรอกครูดาว ให้พอดีกับช่วงวันวันครูเลยพี่น้องอืม
ชื่นปากมันบ่อยากเข่า
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆมาแล้วจะออกหน้าบ่นี่
มันบ่ชื่นมันบ่อยาก อยากเข่า
แม่นเอามา
เกือบเห็นบ่ซ้อมอยู่
มาว่าสิเอา
ซ้อมทางอยู่
ก็เมื่อเลี้ยงงัวเลยบ่มีผู้เบิ่งงัว
อุ้ยคือเน่า
เออ
แม่ใหญ่ก็แค้นเขาเลยแล้วก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้
มันบ่ได้เน่ากินลูก บ่
เอา
บ่ได้เน่า
มีแต่พ่ออีแล้วมันเฮ็ดเวียกผู้เดียว
มันบ่ได้เน่าเน่าหยังนั่นน่ะ
อืม
เฮาน่ะแล่นไปแล่นมา
นั่นเถื่อมันถึงแล้วหนึ่งมันก็ซ้ำนั่นน่ะแล้วหมากันนี่นะคัน
ฮะ
ขอบ
เฮาเว้ามันบ่ได้เน่ายังมาเถียง
ก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ครูโน
<laughs>
ที่เป็นสะพานบุญแล้ว
พวกเข้าคายใส่กรอก
เออ
ก็ผู้ใหญ่ใจดีที่มาให้เป็น
แก่งอันนี้ก็ใส่ทุ่งยางก็
สมองของคนวันครูแหละเนาะ
ตาม
เออของขวัญวันครูถือเป็นของขวัญวันครูเออ
นี่ก็ แม่นก็บ่ขอบใจหลายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สาธ
มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ครูโน่ก็คลอดง่าย
ุ สาธุ
ได้ลูกก็ได้ลูกผู้ฮู้
สาธุฮู้
ได้ลูกผู้งาม
แล้วได้สำเพ็ญน่ะ
<laughs> เฮาก็ขอบใจเพิ่นคือกันพี่น้องเอาอันเอาของขวัญวันครูมาให้หากจักอยู่ไสไปเบิดแล้วลูกหลานเอาไปเบิดแล้ว
เราแต่มาฮอดแล้วแตกบึ้นรถ
บ่คู่กันซ้ำพี่น้องญาติ
เห็นหมดลูกเออเออ
ญาติยังยางยังยางไปหมด
กินได้บ่
ไปไปเบิ่งผู้โชคดีต่อไปพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปคนเดียวก็สิได้อยู่พี่น้อง หากอันให้น้องมันไปย่างนำ <laughs> เออก็อย่าอาย อุ้มหมูแดงรอบ้านพี่น้อง ลูกกับบัดแม่ต้มมาม่าให้แล้วก็บ่กินนี่มันนะแม่เด้นี่เลยผลกินต่อ ภายในพี่น้องไปรอลุ้นกัน หมด เอาบ่คันจอกน้ำปะ บ่มีมือถือ มาแม่กูหยีถือเองนะ ย่างออกกำลังกายพอสิได้คลอดง่ายๆพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อพี่น้องที่เพิ่น อุปถัมภ์ค้ำสู้ช่วยเหลือครอบครัวเฮาแล้วก็ทุกๆครอบครัวที่ได้รับ ขอให้เพิ่นจงเจริญเจริญอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องอยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ มีภายในพี่น้องไปรอลุ้นนำกันเดียวดีเลย แจกอยู่ซ่องเฮาแน่อยู่ซ่องนี้แน่พี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆ ห่วย ไปใช้ควัน สิไปใช้ เออ ขายไส้กรอก
มาขายห่อสมมาขายใส่กรอก
โอ้มวยคือแต่งตัวงามแท้
สบายดีพี่น้องกำลังสิพาลูกชายไปในเมืองพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปเยี่ยมย่าก่อน
ไผเป็นยัง
ห่อสมอีหยังอันนี้
ไปขายอีหลีชื่ออีหลีได้ไหม
เออซื้อ
เออเท่าไหร่
อืม
น่ะ <laughs> ซื้อซอยดีบ่
ชื่อซอยอีหลีนะ
ว่าบ่ซื้อบ่ซื้อซอยได้กลางจองมาคือกระดอ
ว่ามาขายห่อสมให้เลย
แม่มันมาขาย ของให้พี่น้องเอ้ยเห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่ไส
อืม
โอ้ยลูกชายข่อยไปเอาลูกชาย
โหเท่าไหร่ น่ะ
ถึงจะได้เพิ่นน่ะ
ชื่ออีหลีได้อเฮ้ย
ซื้ออีหลีบ่
อืมชื่อกะชื่อทงหนึ่งเฮ้ย
สองร้อย สองร้อยบาทเฮ้ย
ทงสองร้อยบาท
เอาเท่าไหร่หนึ่งเอาทงหนึ่ง
อ้าวตายแล้วเฮ้ยบาทนี่
สิเอาเบิดบ่บ่ว่าติสิเมาให้เบิด อ่ะเบิ่งอีกเด้อ
โอ้ยเบื่อเด
เอาโลดผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเอาให้
้ เอาโลด
เนาะ
ไอ้ลีเด้อเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ขอบคุณหลายขอบใจหลาย
คุณนายจะดีทางใดอะนะ
ผู้ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกเออ
เออขอบพระคุณหลายๆเด้
โอ้ยขอบใจ
และสื่อ
อ
หลาย
ผู้โชคดี
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ถือเลขถือเลขเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกรายชื่อมาเมื่อคืนนี่เลย
เฮาก็มีรายสื่อเนาะ
ขอบใจหลาย
เออ
ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง
บ่คิดเนาะสิได้
ชื่อชื่อนี่นะ
<laughs> คิดว่าค่ายอีหลีบ่เลยเนี่ย
มีเลือกอีกได้
มีเลือกอีก
เพิ่นก็มาเพิ่นว่าขายทงสองร้อยก็
ยัง
จับเพิ่นก็เลยว่าจะเอาทง
นักคือ
มีใส่กรอกบ่
หนึ่ง
เออ ใส่กรอกกับอัว
คือแต่แถบบ่
อัวกับสองร้อยใส่กรอกกับสองเออใส่กรอกแนวละร้อยนะ
อืม
มูลค่าถืออยู่สองร้อยนะฮะ
อืมบ่ได้เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเพิ่นก็ซื้อซื้อต่อคุณหนุ่มก็ซื้อต่อก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่
เออสั่งสั่งต่อ
เจ้ามาแล้วก็
ใจดีหลายๆเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อขอบพระคุณหลายๆที่มีรายชื่อให้จะได้มาซื้อ
<laughs>
โดนๆที่พี่น้องว่าบ่ได้เห็นคุณหนุ่มมาเฮือนเฮาดูนะพี่น้อง
เออ แม่น
ขอบพระคุณหลายๆ
อัน
บ่ฮู้แนวสิเว้า
ใครแต่ท่านเนาะใครแต่บ่ไปก่อน
ค่ะแต่บ่
โดย
ใครเป็นไปก็สิเอิ้นลัดนะ
ไปใช้ต่อ
ไปะผู้เลาะบ้าน ไปหมด
ขอบคุณหลายๆ
เจ้า
ถ้าเราขายเรา
อยู่ดีมีแฮงกระเทินอัน
โอ้ยบ่ใส่หมวกแต่นอกคุณหน่อยนี่ก็ได้
อาจ้องกระเทินว่าอันบ่ที่ถามเมื่อกี้นี่ว่าขายหยังก็เลยบอกว่าขายอั่วกับไส้กรอกว่ะ
หาขายเลยเฮ้ย
สิซื้อบ่
เลยเฮ้ย
ไส้กรอกกับอันอั่วส้มส้ม
อืม
เอออั่วส้ม <laughs> ห่อส้มอาสิซื้ออีหลีนี่เฮ้ย
น่ะมีเงินที่พันเฮ้ย
เว้าหยอกซื่อๆผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อไปแจก <laughs> โอ้ยตะกะบาบ <laughs> มาพี่น้ำ
โอ้ยเป็นแม่ค้าได้
โอ้ยเพิ่นสิซื้ออีหลี
เป็นแม่ค้าได้ได้เฮ้ยเฮานี่
มันคือได้เอาหิวโลบ้านนั่นนี่เนาะ
เห็นไผไผเห็น
ไผเห็นไผก็ถามมาพี่รู้พี่มาจากมาอ้วนนะพี่หลัดขึ้นมาทางหลังเฮือนแม่ทองพี่น้อง
ไผเห็นกับขายยังขายยัง
<laughs> ถามแซวๆ
นี่ก็เลยว่าหาแนวมาให้ขายนะแม่บ่ะ
โอ้ยแต่กระบะมันจอจงแล้วคำบอกจอจงกะเสียนอะนะเอาเฮือนบ่แม่นเฮือนปลาทองที่หลัดมันนี่
นั่นอันนี้พอนะ
เออ
ออกผู้ใดผู้ออกหลักเอาก็เนี่ยเรา
เออเอาข้างหน้าผมก็ได้ปะอยู่บ่แม่ทองนี่เนาะอุ้มยาอยู่อยู่
แม่เราไปหากิน
ไปหากิน หากินอยู่ไสห่วยผู้ไปเฮ้ยไปหาพ่อเลิศ
ป่ะ
แล้วจังมาใหม่
อืม
เพราะมันบ่บูดบ่เน่าเด้
อืมมันก็บ่หา
ขนาดว่ามาแต่เช้าได้นี่หากเพื่อเฮาอันจัดแจงเด้ กับอัน ถ้าให้เราถ้าให้เราเองได้ มาฮอดเลยหากบ่พอเราแล้วอัน จักได้นะ อยากให้เราหับเองเราว่าสิซะ เดี๋ยวอย่างมาใหม่ก็ได้พี่น้อง แม่ยายมีนี่ก็บ่อยู่นี่ แม่ยายมีไปสีดเบ็ดนี่ หาคลิปสิได้ลงก่อนพี่น้องบัดมาให้เขาเจ้าอีกจังซี่ ถ้าอีกเทื่อนึงหรือว่านั่นใดก็ว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง ย่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นรอส้มอยู่ อยู่บ้านผัดพ้นตก มามาพี่น้องมา อยู่บ่เฮ้ย แม่ใหญ่อยู่บ่ แม่แม่ใหญ่ยังสิมัดเอิกอยู่ นุ่งเครื่องแม่ใหญ่ พ่อใหญ่เลิศพี่น้อง
ลง
แม่ใหญ่แบ้เพิ่น
อืม
ผู้โชคดีอีกผู้หนึ่ง ได้หับอั่วกับใส่กรอกจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่เมืองนอก
สบายดีพี่น้อง อืมกลัวบ่
อืมอั่วกับอันอั่วกับใส่กรอกผมดูหลับ
อืม
อั่วกับสม
อืม
อ้วกกับสม
มาเถอะเด้อพี่น้องมาทัน
อ้วกกับห่อสมนะ
ช่อยมาสู้มาทานมาอันโมมามาอันหยังก็
มาให้
มา
มาแจก
มาแจกให้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสร้างให้ลูกปุ๊กให้ขึ้นเด้อพี่น้อง
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นตะวันเนาะ
สาธุ แม่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
อืม ให้ห่างให้มีสร้างให้ลูกปุ๊กให้ขึ้นสร้างผสมพอได้ก็ให้ได้สร้างผสมพอมีก็ให้มีเด้อ
สาธ
ท่านไปแลุ้วก็ไหลขึ้นคือเก่าท่านมือเสาก็ไหลเข่ามือแรงเงินไหลกองทองไหลหาเจ้าก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยให้
สาธุ
ห่างให้มีเด้อให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
ให้มันให้ยืนจ้าถูเด้อ
สาธุฮอดเลย
อืม
เด้อั่วกับสิบสองใส่กอกกับสิบสองอืมอั่วกับใส่กอกโอ้ย ห่อสม
อืม
ห่อสม
ชมยังนั่ง
สมหมูเนี่ยปะสมหมูกับอันใส่กอกหมู
อืม
อืม ได้ครับเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะปะเฮาก็สิพาไปผู้ต่อไปพี่น้อง
อืม โดย อืม
มาพี่อีกแล้วพี่น้อง อืมนี่เราไขประตูอยู่ได้แต่เก่าเราบ่ไข
มีของแจกก็ได้ต้องเฮ็ดเฮือนพ่อใหญ่ค้ำหลังนี่
โอ้ยอย่าว่าเป็นแล้วลูก อยู่เฮือนบ่ยาย่า เฮ็ดหยัง ข้านอยู่นี่
โอ้ยหกแต่เฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย
หกกระบอกเป็นหยังดอก เจ้าอยู่
มีเด็กน้อยต้องเข้าใจว่าเด็กน้อย
อืม
เฮ้ยหาอยากได้
สบายดี
ปันลูกปัน
มาลงมา
เออเดี๋ยวนี้กำลังสิปันอยู่กำลังสิปันอยู่
ปันให้เนาะ
อ้าว ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้ออัน
ใจดีเออผู้ใหญ่ใจดีก็ได้
ห่อส้ม
เออ
หมูกับไส้กรอกหมูไห่
สาธุให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้เงินทองไหลมาเทมาเด้
สาธ
อสาธุ
ุ พ่อใหญ่ไปใส่ลอย
พ่อใหญ่ไป อยากไปวิอักเพิ่นนั่นแหละ
เออเออฮอดแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่พ่อแม่ใหญ่ตลอด
ถูจ้าก่อนลูกถูจ้าก่อน
ทุจ้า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 
ถูจ้าก่อนลูก ถูจ้าก่อน ฮะถูจ้า
เอ้ยเอาใหายเลยได้ลูกเอาใหายอีกนะลูกเอาใหายอีก
ความหมายน่ะก็คือบ่อยากได้นั่นอยากได้กลับ
อืมเดี๋ยวได้กลับเนาะ
ถูจ้าก่อนลูกถูจ้าก่อน
เอื้อจงเอื้อเยอะ
อืมของเอ้ยเบิดเลยเพิ่นว่า
เบิดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง
หอดแล้ว อยู่กับหลานสองคนนี่แหละ
โอ้โหโอ้โห
อืมบ่ได้ไปไสดอกเนาะอืม
บ่ได้ไปสายข้านอยู่นี่แหละเนาะนี่นะนี่ไปใส่กระต้องไม่ก็เท่า
อืม อืม อืม
ของคนพิการใช่ไหม
คนพิการ
พ่อพ่อลูกนะ
ไปก่อนเด้อกินให้แซ่บๆ
กินให้แซ่บ
อ้าว
ไปพี่น้อง ไปอีก ทางเส้นนี้ ปกติก็หยอดลงทางนั้นนะเฮาเลาะบ้านแล้วเฮามาทางนี้ หยอดลงบ่ได้ไกลกันดอก หลังวัดอันนี้พี่น้องทางหลังวัด โหเพื่อนบ่จอย เฮาย่างโค้งมาทางเงินปอกคำ เคยเป็นมาลงมาหันกะน้อยเดียว เลาะบ้านเลาะบ้านจ้า ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยขอให้ เจ้าหั่งเจ้ามีเจ้าร่ำเจ้ารวย ให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ คืออันแม่แบ่เพิ่นอวยพรนั่นแหละเนาะ บ่พอได้ก็ให้ได้บ่พอมีก็ให้มีเฮ็ดหยังก็ ให้มีแต่โชคแต่ลาภ แต่เงินแต่คำ ให้ความสุข ให้ ทุกๆคนได้อยู่ได้กินก็ให้เพิ่น ร่ำเพิ่นรวยเด้อให้บุญกุศลหลายๆคู่หลายๆคนนี่ส่งไปหาเพิ่นพี่น้อง บุญที่เพิ่นได้กระทำนี่ก็ กลับคืนไปสู่เพิ่น อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ มีแล้วก็ให้มีอีกรวยแล้วก็ให้รวยอีก เอิ้นดูเฮาอยู่บ่ บ่ว่าที่สิบ่อยู่อีก มาฮอดแล้วพี่น้องมานั่งพี่ก็ได้ เอาเอาไปมอบให้แล้วรับ เออผู้ใหญ่จะ
สบายดีเนาะ
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้อั่วกับห่อสมมาใหาย
โดยขอบใจ
อืมอันนี้
ให้ครอบครัวเจ้า
โดย
เอออวยพรอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีจงมีอายุสุขภาพแข็งแรงให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เงินทองไหลมาเทมา สาธุ
สาธุพี่น้องกินให้แซ่บๆเด้อ
โดย
สมหมูกับใส่กรอกหมู
โดย
เออ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแฮงมาเฮานี่ก็ยังยังมี สอง สองคนเนาะยังบ่ได้ อันเฮาสิเป็นคลิปใหม่เด้อเพียงเด้อ
ยังมียามีก็มียาทอง
สิได้อำลาพระจากคลิปนี้เพราะว่าเพื่อถ้าเขาจะมามันสิจนเฮาสิถ่ายเป็นคลิปใหม่เอาพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย
ไปปะ
ไปเมื่อบัดนี้มีแม่สิไปลงคลิปเด้อ
แล่นขึ้นเมื่อปะ ปะขึ้นเมื่อเมื่อก่อน
ไปเมื่อก่อนบัดนี้
เมื่อก่อนลูกปะ
เออ
เจ้าก็อย่าลืมเอานะเฮ้ย
เอาเมื่อก่อนนะแม่จะนี่หมดแดดพอกันคลิปหน้าพี่น้อง เด้ ทางหลังเฮือนบ่จอยนี่ก็ไม่ใหญ่กวน ในก็ไปหันกับอาลาแต่พี่น้อง ทางหลังเฮือนไม่ใหญ่กวนกระท่อมเข้าไปนะ พอๆกันคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ ใจดีหลายๆเอ้ย นี่หลัดขึ้นไปนิกเฮือนมาทะเวแล้วก็สอดเฮือนเฮาพี่น้อง